สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง ชะตากรรมของแรมโบ้อีสาน เสกสกล อัฏฐาวงศ์กับอนาคต รวมพลังสร้างชาติไทย สถานการณ์คลิปยืมเงิน สิบห้า ล้านบาทของนายเสกสกล อัฏฐาวงศ์ถูกลากดึงไปเปรียบเทียบกับสถานการณ์ของนายศิระเจนจาคะ และนางสาวปรินาไกรคุปต์โดยอัตโนมัติ เนื่องจากบทบาทของนายเสกสกล อัฏฐาวงศ์ก็ดำเนินไปเช่นเดียวกันกับของนายศิระเจนจาคะ นางสาวปรินาไกรคุปต์นั่นก็คือบทบาทที่เรียกขานกันว่า องครักษ์พิทักษ์ลุงตู่ คำถามก็คือชะตากรรมของนายเสกสกล อัฏฐาวงศ์จะแตกต่างไปจากชะตากรรมของนายศิระเจนจาคะ และนางสาวปรินาไกรคุปต์หรือไม่อย่างไร เนื่องจากนับแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา สังคมรับทราบบทบาทของนายศิระเจนจาคะ นางสาวปรินาไกรคุปต์ว่าปกป้องชื่อเสียงเกียรติภูมิของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างแจ่มแจ้งชัดเจน เปิดเผย แต่ในที่สุดนายศิระเจนจาคะก็ต้องพ้นจากสมาชิกภาพสส แต่ในที่สุดนางสาวปรินาไกรคุปต์ก็ต้องพ้นจากสมาชิกภาพสสและถูกลงโทษทางศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สายตาที่มองไปยังนายเสกสกล อัฏฐาวงศ์จึงมีความเป็นห่วง ในความเป็นห่วงต่อชะตากรรมของนายเสกสกล อัฏฐาวงศ์ว่าจะเดินไปในเส้นทางเดียวกันกับเส้นทางของนายศิระเจนจาคะและนางสาวปรินาไกรคุปต์หรือไม่ ก็มีความเป็นห่วงว่าผลกรรมของนายเสกสกล อัฏฐาวงศ์จะกระทบไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไม่และอย่างไร เพราะไม่เพียงแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะโยนให้เป็นเรื่องของกระบวนการทางกฎหมาย หากแต่ยังทำให้การขับเคลื่อนในเรื่องของพรรครวมพลังสร้างชาติไทยมีอันต้องหยุดชะงักลงไป เป็นการหยุดชะงักในขณะที่การกระชับอำนาจภายในพรรคพลังประชารัฐมีความเด่นชัดและเป็นจริง เป็นจริงภายใต้กำมือพลเอกประวิตรโดยตรง คำถามจึงไม่เพียงแต่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังมั่นใจในเส้นทางทางการเมืองภายใต้การค้ำยันของพรรคพลังประชารัฐและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพียงพรรคการเมืองเดียวหรือตระเตรียมในเรื่องของการสร้างพรรครวมพลังสร้างชาติไทย ชะตากรรมของนายเสกสกล อัฏฐาวงศ์ชะตากรรมของพรรครวมพลังสร้างชาติไทยจึงสัมพันธ์และยึดโยงกัน ภายใต้ยุทธศาสตร์สืบทอดอำนาจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ความคืบหน้าล่าสุด ปรินากล้าว พร้อมชน ขี้แพ้สอบตก ฉุน ส่งคนมาจุดประทัด ฉลอง ลั่น ไม่เกี่ยวพลังประชารัฐ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที นางสาวปรินาไกรคุปต์ อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก อีกครั้ง ระบุตอนหนึ่งว่า อยากให้พรรคร่วมให้เกียรติ เจ้าของพื้นที่เดิมคือพรรคพลังประชารัฐ ลดความขัดแย้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตอนนี้ตนไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแล้ว เป็นอิสระในการแสดงความคิดเห็น ร้องเรียน ดำเนินการสิ่งต่างๆ ในทางกฎหมาย อย่างเป็นอิสระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เกี่ยวกับพรรคพลังประชารัฐ เดิมน่ะกำลังนั่งร้องไห้อยู่ที่บ้านเพื่อน ไม่คิดจะสนับสนุนใคร ไม่อยากคิดอะไร แค่อยากทำใจให้ก้าวข้าม พยายามยอมรับชีวิตใหม่ แต่ปรากฏว่าไอ้ขี้แพ้สอบตกคราวที่แล้ว ส่งคนมาจุดประทัดแก้บน และเรียกนักข่าวมาทำข่าวว่า จุดประทัดฉลอง ปรินาจบอนาคต ส่งผลให้ปรินา แฮชแท็กเปลี่ยน แล้วเจอกันนะไอ้ขี้แพ้ ขอบคุณที่มาเยาะเย้ย และฝากไปถึงทุกคนในพรรคประชาธิปัตย์ที่จะให้การสนับสนุนมันด้วยว่า แล้วเจอกัน แล้วอย่าไปลากพรรคพลังประชารัฐมาเกี่ยว นางสาวปรินากล่าว ความคืบหน้าล่าสุด ปรินา ลุ้นระทึก คดีรุกป่า ยี่สิบ เมษายนนี้ อัยการสั่งฟ้อง ไม่ฟ้อง คดีอาญา ภายหลังศาลฎีกาพิพากษานางสาวปรินาไกรคุปต์ สสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ กรณีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนในจังหวัดราชบุรี ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ต้องพ้นจากความเป็นสสและตัดสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งตลอดชีวิต ซึ่งล่าสุดนายประยุทธ์เพชรคุณ รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด เปิดเผยถึงความคืบหน้า คดีพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปทส นำสำนวนเสนออัยการ เห็นสมควรสั่งฟ้องนางสาวปรินาข้อหาบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ และพื้นที่ป่าว่าก่อนหน้านี้นางสาวปรินายื่นร้องขอความเป็นธรรมเข้ามาหลายประเด็น และยื่นร้องขอความเป็นธรรม ซึ่งเป็นประเด็นใหม่ ทางอธิบดีอัยการภาคเจ็ดจึงมีคำสั่งตามร้องขอความเป็นธรรมเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาให้พนักงานสอบสวน สอบสวนเพิ่มเติมและนัดฟังคำสั่งคดีในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์กรณีนางสาวปรินาว่าเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมต้องอยู่กันด้วยกฎหมายต้องระมัดระวัง คิดว่าหลายอย่างเกิดบรรทัดฐานใหม่ขึ้นมาแล้ว ดังนั้นควรจะต้องระมัดระวังอย่างที่สุด ทุกคนต้องเคารพกฎหมาย หากทำอะไรผิดต่างๆก็รู้ตัวเองดีอยู่แล้วใช่หรือไม่ก็แก้ปัญหาให้ถูกต้องไม่ได้เป็นเอาเป็นเอาตาย ไม่ได้เลือกปฏิบัติเป็นเรื่องตามกลไกของกระบวนการยุติธรรมผู้สื่อข่าวรายงานว่านายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ลงนามในหนังสือส่งถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเรื่องร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตเลือกตั้งที่สามแทนนางสาวปรินาไกรคุปต์ซึ่งรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้า วรรคหนึ่ง วงเล็บหนึ่งกำหนดให้มีการจัดการเลือกตั้ง ขึ้นแทนตำแหน่งที่ว่างภายใน สี่สิบห้า วัน หากพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งมีผลบังคับใช้กกต.จะพิจารณากำหนด วันเลือกตั้งและวันรับสมัครคาดว่า จะรับสมัครระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า เมษายนและวันเลือกตั้งคือวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ความคืบหน้าล่าสุด ง่ายกว่าสาบาน ท้าแรมโบ้ประกาศถ้าหวยเกิน แปดสิบ บาท อย่าเลือกพรรคตู่ นายก คุณสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกกต.โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ถึงราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลว่า นายอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี บอกว่าตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาลอตเตอรี่จะอยู่ในราคาควบคุมคือ แปดสิบ บาท ตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีช่วยพูดเสียงดังๆ อีกประโยค หลังจาก หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลอดไปจนถึงวันเลือกตั้ง หากประชาชนคนไหนซื้อลอตเตอรี่พบราคาเกิน แปดสิบ บาท ขอให้อย่าเลือกพรรคที่ผมสังกัดเป็นสสในทุกเขตเลือกตั้ง และไม่ต้องเลือกพรรคที่เสนอพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีคุณสมชัยระบุ คุณสมชัยยังระบุด้วยว่าประชาชนจะชื่นใจมาก และจะชื่นชมว่ารัฐบาลเอาจริงเอาจังในการแก้สลากเกินราคา มิใช่เอาประโยชน์จากทุนกลุ่มหนึ่งไปให้กับทุนอีกกลุ่มหนึ่งที่สนับสนุนประกาศต่อหน้าสื่อเลย ง่ายกว่าสาบานเยอะ
ความคืบหน้าล่าสุด บรรทัดฐานใหม่ บิ๊กตู่ เปรียบคดีปรินารุกป่าสงวน ลั่นทุกคนต้องเคารพกฎหมาย แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีศาลฎีกา มีคำพิพากษาให้นางสาวปรินาไกรคุปต์ อดีตสส จังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ พ้นจากสส และตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต กรณีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน ผิดจริยธรรมร้ายแรง เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม ซึ่งต้องอยู่กันด้วยกฎหมาย ก็ต้องระมัดระวัง
วันนี้ตนคิดว่าหลายอย่างเกิดบรรทัดฐานใหม่ขึ้นมาแล้ว นี่คือการเปลี่ยนแปลงดังนั้นควรระมัดระวังอย่างที่สุด ผู้สื่อข่าวถามว่า ถือเป็นการป้องปรามนักการเมืองด้วยหรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าคงไม่เฉพาะนักการเมือง ทุกคนต้องเคารพกฎหมาย อะไรที่ทำมาแล้วผิด ก็รู้ตัวเองดีอยู่แล้ว ก็แก้ปัญหาให้มันถูกต้อง เราไม่ได้เอาเป็นเอาตาย ไม่ได้เลือกปฏิบัติ และไม่ใช่เรื่องที่ตนไปดำเนินการ แต่เป็นเรื่องที่มีการฟ้องร้องกันมา กลไกกระบวนการยุติธรรมก็ทำงานของเขาอยู่